อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วม
ปู่
ว่าไง ให้แล้วบอก
<laughs>
สิเอาคือบอกคือ
เอาอยู่ครับปู่
อยากให้งูน้ำผัดวายเขานั่งกองๆเนาะ เอามือคือบอก
ให้ฝนไปเรื่อยนะ
ไปกินแรงคือกินเที่ยงคือ
ได้ยินปู่ถาม
ให้ฝน
กินไป
ให้ฝนไปเรื่อย
เอกได้ยินปู่ถามบ่
ให้ค่าพวงมาลัยเนาะ
พ่อบอกเอากุญแจไปด้วย
พวงมาลัยด้านหน้าก็คือจะนอนเนาะ
ให้พี่ฝนไปย้ายรถให้ปู
ช่วงบ่าย3คือ15 นาที16เริ่ม
16
เอาให้ไป16 บาทคนละ16เนาะ พอได้เฮ็ดค่าพวงมาลัยให้ยานะให้ปูน้ำเนาะ
สาธุสาธุครับปู่
เอา16 บาทก็พอดอก เอาให้แล้วเด้อบ่คือคือว่ากินข้าวบ่ใจ
ครับปู่
เอายังกองกอยยังกองกอยสิให้คือ
ปูเจ้าค่ะ จ้าปู
อันนี้ของผู้ใด
ซี่เจ้าค่ะ
นอโส
ตั้งแต่
ว่าที่นี่เนาะแสงอรุณข้าระบาปูให้มือโชมือดามือโชมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะทำมาค้าขึ้น จะเลื่อนไปนะใช้อู้บ่ทันแล้วลูก อันนี้นางสันทนารวมบุญพร้อมกับถวายปูตาเนาะให้มือโชมือดามือโชมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงหึงแล้วก็รวย เจริญเจริญนะลูกเด้อ เยี่ยมไปใช้อะไรอยู่
ครับปู่
ถือว่ามันหนีแล้ว
คือบ่หยอด
โอ้เดี๋ยว
โยย้อน
คือว่าขวัญคนเขาจะกว่า
ให้ยืมจานแม่
เอาอาจารย์ครับปู่
เยี่ยม อันนี้นางกิดาภาวิชาราชเนาะ รวมเพชรรวมช่างน้ำปูแล้วปูเนาะว่าฉันว่า บุญได้ทุกบุญผู้ขาขอสั่งสมกับแม่คู่ แต่ว่าบักเสียคือว่าให้ฟังว่า มันได้จีบเยี่ยม
ครับปู่
มันบ่ปั่นพ่อเหมือน
<laughs>
นั่งกีดาภาวิชาราชให้มัน พอบ่ท่วงมันบ่บอกมาเรื่อง พ่อเดาเอาเรื่องแม่นหรือ
แม่นอีหลีติปู่
บ่เคยหัวเคยแล้วมันได้จืบเนาะมันก็บ่บอกว่ามันได้จืบพ่อเป็นช่วงมันแม่เรื่อง
<laughs> <laughs>
ตัวมันหนาว่าหันพอได้น้ำมัน1,000
<laughs>
แต่เพิ่งนั่งกองกอยมัน
จ้าปู
เอาอย่างนี้นั่งกินยาผ้าวิชาราชงวดถึงมาเนี่ยพ่อขอร้องให้หลายเถอะมาได้บ่ ขี่รถมาได้บ่บ่ต้องนั่งเครื่องนะลูกเด้อ ขี่รถมานั่นล่ะ เฮ็ดต้น บักขามไงก็ต้น แต่ว่าใช้ยอดนี่ ยอดสูงได้เรื่อง
ครับปู่
ยอดมันอยู่สูงเนาะ ให้นางกีดาภาวิชาราช ใช้ยอดสัก909เท่าไหร่เนาะ เก้าเท่าไรปูชื่อบอกครับ96บ่96เรื่อง
96
96 บาท
ครับปู่
แต่ว่าอยู่สูงเด้อ
อยู่สูงปู่
ป่ายมัน 96นะบอกอีนั่งกีดาภาวิชาราเด้อขั้นอยากร่วมเพื่อนร่วมสร้างเด้อนะ พร้อมกับนางนวรัตน์บุอึมเจริญ
จ้าปู่ อันนี้ก็
ขอร่วมสร้างกับแม่ครูได้รับปากแม่ครูไว้แล้วไม่ทำไม่ได้
แม่สมภาร
ถึงยังไงก็ช่าง หนูทำตามสัญญาคนนี้อีนางนวรัตน์บอก
มาพูดกัน
วันนี้งวดว่าใครจำได้บ่
ต้นของข้าง
ถ้าอีนางนวรัตน์จะร่วมสร้างพ่อให้60 เยี่ยมไปเงินบอก
จ้าปู่
ได้ยินครับปู่
งวดนี้นางนวรัตน์บอกว่า แม่ครูว่าอย่างไรหนูก็ว่าอย่างนั้น จะร่วมสร้าง เหมือนเดิม ปู่จะให้หนูออกเท่าไหร่บอกมา พ่อจะให้นางนวรัตน์เบิกครับ96 บาท
96 บาท
96ได้บ่เบิก96ได้บ่ ถ้าเบิก96ได้ พ่อ จะขอสัญญา กับนางนวรัตน์ว่า สัญญากันเนาะ สัญญาใจกันแล้ว สัญญาในใจเรื่อง
ครับปู่
ถึงไหนถึงกันเนาะ นี่แหละพ่อชอบคนใจของมันเรื่อง
ครับ
ที่นั่นกีดาภาวิชาราชคือกัน ชอบคนใจลูกหลานพ่อมึงจะคนใจใจได้เรื่อง
ครับ
ข้างนั้นขั้นบ่ใจจ้างกับบ่มา บักอีหยังก่อบักอีหยังก่อ
มงคลชัยครับ
บ่บักมือปืนตาเดียวน่ะ
เมื่อปืนตาเดียว
พี่มงคลชัยนะจ๊ะ
มงคลชัยครับปู่
กับพี่พงเดช
พี่เดียวหรือ
ครับ ทีเดียว
โอ้มือปืนพี่เดียวเนี่ย
<laughs> เออ
ขี่รถมาจากกรุงเทพฮอดอุดรธานีมึงรู้เรื่อง
<chuckles> ครับปู่
ใช้เวลาเท่าไหร่กูจักบ่มื้อนี้
เวลาเท่าใดครับ
17 นาทีฮอด
มื้อนี้ติปู่
มาปวดมาเกินขับรถเร็วได้จากกรุงเทพฮอดอุดร17ฮอดมาเรื่อง โอ้พอเงินอะไรเรื่อง
ครับ
เงินอีหลีเงินสิตายมาเรื่องว่าเฮ็ดจังไดคือเฮ็ดได้ นี่แหละเขามาด้วยใจเขาจะยัง
ครับ
ลูกหลานพอมือจะคนใจใจเนาะ มงคลชัยก็มาถึงแล้ว นี่นั่งนานหน่อยก็มาถึงเนี่ย
อันนี้นั่งสมภารจ้ะปู่
เป็นยังคือมาถึงมันบานอยู่ไกล
อะไร
อืม
อันนี้นางสมพานเอาเนาะ
จ้าปู่
เอาอีนางสมพาน
หยอดกระปุกจ้ะปู่
กับหยังก่อน
หยอดกระปุกให้ปู่จ้ะ
ใช้หยอดไป
ยังท่านได้หยอดจ้ะปู่จ้ะ
โอ้ยได้นี่บ่ นั้นหยอดจะหยอด อันนี้ให้มาคู่ใช้ไร เปลี่ยนใบก็ได้
<chuckles>
น้องยงเนาะ
ครับปู่
ใช้ผู้ได้เสียเปลี่ยนใบอยู่ อ้าวให้นางสมพันธ์มือโชคมือราบมือโชคมือมันเนาะลูกเนาะเฮงๆรวยๆเด้อลูกเด้องวดสิมาจังเอา อยากมาหาพ่อก็ใช้ ยอดมัน96น้ำเขาจ้ะเด้อหาอยู่ดีมือแห้งลูกอยู่ดีมือแห้ง
จ้าปู แตงโมจ้ะค่ะ
ขายแตงโม ยอดจริงแตงโม
หยอดก็ได้ค่ะ
ไปแล้วพันมือว่าถือแน่ เหมือนเดียว โอ้ยไม่คู่เก็บเหมือนว่าเสียเปรียบเหมือนความใช้รอยเดียวนะ
<chuckles>
สาธุจ้ะปู
แตงโมขอกราบคารวะขอใส่ชมสร้างบุญถ้าได้วันนี้ก็จะให้ติ๊กปู่เหมือนกันแหละ
ค่ะปู
เอาให้ได้มือนี้เด้อ19 บาทเด้อ
สาธุค่ะ ค่ะปู
19เด้อ
จ้ะปู
แตงโมให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้ใช้ขัน อันนี้นางไอ
จ้ะปู
คารวะปู่ตาเนาะอ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานเด้อลูกเด้อเรียนเก่งๆอย่าเป็นนักเลงเด้อลูกเด้ออย่าไปหาตีผู้ชายเด้อลูกเด้อ
ปู
ว่าถือตีเขาเด้อ
ครับ
วันนี้จะได้ติ๊บไหมเนาะ นางไอได้ติ๊บประมาณกี่บาทเนาะ ได้ติ๊บแค่19 บาทบอก
จ้ะปู
ติ๊บ 19 บาทมือเด้อลูกเด้อ รู้สึกมือแห้งลูกจะเริ่มทำมาค้าขึ้น ขายหวยหรือยังโอ้เขียนอยู่แต่เยอะ กินน้ำมะพร้าวรอได้ไหมเนี่ย
ได้จ้ะ
เป็นหิวหิวยังไงก็ไม่รู้เลย น้ำมะพร้าวพอเหมือนแล้วเด้อ ผู้ใดน้อสิบริจาคน้ำมะพร้าวหรือโตนเจ้าของนี่คือว่าบอกเรียกคนบ่ถือโดนน้ำมะพร้าวก็เลยร้องมาเยี่ยม
แม่เตียงทองเอามาให้เด้อปู่เช้านี้
มากระตามอยากได้ทั้งไก่นะ
ครับอยากแลงไก่แม่นบ่ปู่
คือสิหวานดีว่า
ครับ
ถ้าน้องบอกแล้วคู่มุ่น
หนองบัวลำภูก็หวานติปู่
หวานขอนแก่นกับหวานโคราชกับหวาน ชัยภูมิกับหวานด้วย
ของทางศรีสงครามหวานบ่ปู่
กมลนิด
ที่ตรงข้ามหลังยังหวานค่ะ
หวานคักติ
หยอดที่กันจ้ะ
หวานจนแห้งคอมาเอิ่ม
<laughs> ครับ
หยอดที่กันจ้ะ
อย่าเคี่ยมรู้ลืม
ครับ
ปูจ๋าหยอดกระปุกนี้ไม่แล้วจ้ะปู
จังขนาดมา
กมลนิดเดชพล
ผู้ใดหยอดกระปุกนะลูกเด้อ ให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานนะลูกเด้อเงินไหลนองทองไหลมาจะเลื่อนจะเลื่อน พ่อเสียไว้ถ้าเฮ็ดถ้าสร้างเนาะเอาตัว
เจ้าค่ะปู
เต็มมือได้กับมือนั่นนะเด้อลูกเด้อ
<laughs>
อันนี้ เยาวรัตน์กอบแก้วหยอดกระปุกนานเยี่ยม
ครับปู่
จะคือจะไม่เปิดจะได้รู้เรื่องงวดถึงมา อีนั่งเยาวรัตน์กอบแก้ว งวดถึงมาให้ติ๊บพอหลายคนนี้แล้วลูกเด้อจัก17 บาทเด้อลูกเด้อ เอาไปใช้หยอดกระปุกแค่17ก็หยอดได้เด้อ
หน้าให้ปู 17
เมื่อเรียกบอก
17 บาทติปู่
17 บาทหยอดกระปุก
ครับ
17หยอดกระปุก
หน้าให้ปู
เอาผู้ใดมาหยอดหรือว่า ทำบุญ ทุกบุญแต่ไม่ได้เรื่องอะไรจำไว้นะลูกเด้อ การทำบุญให้เกิดจากจิตจากใจ เกิดจากคำอธิษฐานของเฮา ว่าอยากเคยอยากทำ จังจะได้จังจะสำเร็จ ไม่ใช่ว่า บังคับเนาะ
ครับ
เอาหมดแล้วเนาะ
จ้าปู
หมดอีกบอก วันที่16ค่อยฟังเสียงปู่ตาใหม่นะ เดี๋ยวปู่ตาจะไปคำนวณก่อนนะ แต่วันนี้ปู่ตาไม่ค่อยว่างนะบอกเสีย
<laughs>
เพราะขณะนี้มีแต่คนจุดธูปหาปู่ตา นิมนต์พ่อมากินข้าวแรงด้วยนิมนต์พ่อมากินข้าวเที่ยงด้วย โอ้ยเยี่ยมใครเป็นคนดังง่ายก็คือเยี่ยม
ครับปู่
คำบ่ได้ยืนขึ้นบ่ได้นั่งได้เยี่ยม
ครับ
นายเนาะเยี่ยมเนาะ
ครับ วันที่ 12 ปู่จะไปเที่ยวทางวัดโพธิ์ชุมบ่ปู่จั่งใด
ไปบ่ไปบ่ได้ดอกเล่ากันแล้ว
ครับปู่
เล่ากันแล้วนี่กับพูดไงอยู่
ครับ เล่าแล้วบ่ปู่
จะไปสร้างมหาเจดีย์ เจดีย์ไงเด้อ
ครับ
ไงตะการตาถึงเวลาไม่คู่ ก็ได้ไปสร้าง
ครับปู่
ได้เป็น ใช้บุญใหญ่ที่จะได้ร่วมเพชรร่วมสร้างนำเด้อลูกเด้อ
สาธุ สาธุครับ
อันไหนที่พ่อสั่งได้ทำ
ครับ
อันไหนที่พ่อไม่สั่งไม่ทำถ้าบ่ตามคำเว้า คือว่าบ่ตรงปกเลยพ่อบ่เอาแล้ว
ครับปู่ ครับ
พักไว้ก่อนเนาะ
ครับ
เอาตามมันเนาะ
ครับ
เอาตามมัน ผู้ใดอยากถามมันถามอารมณ์ดีมันบ่อยากรู้ไหม
<chuckles>
มันคู่ว่าคนถ่ายเดี๋ยวก็ติดตารางเนาะ
FC ทักมาบอกว่า โอ้ อยากไปเที่ยว สองทุ่มครึ่ง เด้ว่าซั้นปู่ ตำกินตำบักหุ่งตำลาวครับปู่
บ่ แม่เด้อบ่ลงทุนคือปลาแดกจ้างก็บ่บอก ปลาแดกก็บ่ได้ขายมือยืมปลาแดกมือคู่มาอู้บ่มีไผลงทุนจักคนมีแต่ขอไปกินตำบักหุ่ง
ได้แจก
มันจะขอไปแจกมาเยี่ยม
ครับ
แต่บ่มีผู้ใจจักคนบ่บ่มีคนใจหรือ
<chuckles>
มีคนใจสักคนบ้างไหม
จ้าปู
เมาบ่เนี่ย
เมาจ้าปู
เมาจักบาทมาบ่เขาขายโลจักบาท ที่ร้อยบ่
จักบาทจ้าปู
มันต้องซื้อก่อนเด้อบ่ซื้อจ้างก็บ่บอก ขนาดว่าจะคาดแต่มาคู่ว่าซั่นยืม
ครับปู่
อย่าข้าวปลาแดกไว้กันบ่ไปลงทุนมันจะใส่แจกบ่
จ้าปู กระบอกปูกระได
เอาอย่างนี้
สีขาว
มาร้านแม่ครู ตอนเย็นใครจะเอาก็เอาเนาะ
นี่
ครับ
ผู้ใด
จ้าปู
ปู่
ถือเมากับเมานั่น อ้าวคือไก่พูดพุ่น คือยังก็ก้อยไก่ครับ
เจ๊วันเหมาแล้วปู่
ผู้อย่างนั้นก้มแก้มก้มแก้มเรื่อง
ค่ะ
<laughs>
ไม่ได้อยู่ชดได้หนึ่งชดได้หนึ่ง เงินชดเลย ปลาร้าแม่ครู ถูก อีนังกองกอยเหมา
เมาแจก FC จ้ะปู่
แจกก็คือใน ราคาขวดละ แอนเอ๊ะมือเร่งบอกแกเขาทุ่มครึ่งบอก
จ้ะปู่
สองครับปู่
แกเขาทุ่มครึ่งมือหรือบอกยืม
ครับปู่
16 บาท
16 บาท
ป้าเมื่อครู่ขายลูกทุ่งจะพอคือขายถือเทพพ่อจะขายถือไหม ขั้นว่าขายถือเนี่ยคนถือชื่อบ่ยืมอีนะมันก็ต้องถูกถูกถูก โอเคเนาะน่ะเห็นบอกง่ายๆบอกง่ายๆก็คือ
ครับ
ให้ ขอให้ อีนางวิไลวันหรืออีนางกองกอด มือโขกมือราบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินจงไหลนองทองจงไหลมาเว้เว้19เด้อ
เจ้าค่ะหยอดกระปุก
นั่นเด็กกับพูดเลย เปลี่ยนไปก็ได้ พอดีลืมฮะว่าเอาเปรียบไม่คู่หรอก
ครับปู่
เด้อ
<laughs>
คุณชรัญญานวลพุ่มหยอดกระปุกให้ปู่ตาด้วยเอาจะพูดจังคือนะก็พูดจังคือก็คือกัน พ่อก็จะให้โชคคือกันอย่าลืม
<chuckles> ครับปู่
ให้มือโชคมือดาบมือโชคมือหมานวันที่16ให้ร่วมบุญกันอีกเด้อลูกเด้อ ต้มผักปลาบ่เฮ็ดไม่ไงก็ได้ดอกเฮ็ดมาจัก17 บาทก็ได้บ่ได้ว่า17นั่นน่ะเด้อเห็นบ่ง่ายๆอยู่ง่าย
สาธุ สาธุครับ
บ่จะพ่ออยากทานเขา
<chuckles>
เวลาเป็นเงินเป็นทองเรื่องกูจ่ามันบ่มันธรรมดาเรื่อง บ่ค่อยว่างพร้อมมาเรื่อง
ครับปู่
อย่างนี้ยังมีคนนิมนต์รออยู่มัน
<laughs>
นิมนต์รอมาเรื่อง
ครับ <chuckles>
กูจ่าว่าท่านลงเวทีอยู่ เวทีนี่จะว่าฉันใด ขั้นที่ลงกับบ่ได้ดอกไม่คู่ว่าชื่อตัวไว้แล้วว่าครับ
<chuckles>
เพราะว่าคนอยู่ข้างล่างประมาณ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เครื่องรถ <laughs>
ป้าดไหวบ่นี่ไม่คู่ โอ้คนคือหลายเธอ
หลายครับ
นับเบิ่งสิได้ประมาณ70 คนดูดิข้างล่าง
70 คน 70 คนมาขัน
70 เลย
สาธุสาธุครับปู่
โอ้ ไหวไหวไม่คู่ไหวเจ็ดไหวไหวไหวโอ้ให้รางวัล รางวัลอะไรไม่คู่เดี๋ยวมานั่งเป็นตัวแทนเจ็บขาปวดแข้ง
ครับ
ท้องก็อืดไม่คู่ไหวไงกับไงงอนปูกินบักพร้าว มันบ่ได้ไงงอนกินบักพร้าวเรื่องได้ให้เว้าแล้วมือเรียกมาไปถังเรื่อง
ครับปู่
เป็นถังอีเลยเรียกบักเสียเออ มันไปใช้กับ
ครับปู่
มันคือบ่ปากเนี่ยเว้านั่น
<laughs>
กลมกูสู้เล่นจะเล็กกูหันแล้ว บักเสียเออเอ้ย ยาโรคไหนนะบักเสียเออตัวบ่ถือ ลง19บ่มันได้เงินน่ะนะ ไปงมงายอีหยังกระโดดกระเดือเนี่ยมันบ่ถึง คัน19มันบ่ออกน่ะชื่อ17จบข่าวบ่เสียอีก
ที่เขียนว่า
19 17นี่แค่นั้นเอาแค่นี้เนาะลูกเนาะ
สาธุสาธุปู่
เอาแขกเขารอนะลูกแขกเขารอนะลูก
แม่สมพานถวายน้ำมะพร้าวด้วยจ้ะปู่
ถวายน้ำมะพร้าว อ้าว
500 บาท
เอาอีกบ่
ถวายอีกมาบ่หนีไงหรอกลูกนั่งอยู่
แล้วแต่จ้ะปู่
โอ้ไม่กัดเลย ไม่เป็นไรพ่อรอได้ พ่อเย็นเสมอสำหรับลูกหลานเนี่ย
ครับปู่
พ่อเย็นเย็นเยือกเย็นคืออย่างเดียว
<laughs>
บ่ไม่ห่อนเย็นแต่ก็บ่ไม่หนาว
ครับ
จ้ะปู่
เยือกเย็น
จ้ะ
หยอดไป
ถวายน้ำมะพร้าวจ้ะปู่
โอ้ อันนี้ถวายน้ำมะพร้าวบ่ได้หยอดหมด
จ้า
น้ำน้อยน้ำมะพร้าว นี่เด้อน้ำมะพร้าวเด้อ ชื่อว่านาง
สมพานเราแอร์จ้ะ
สมภารเนาะเอาให้อีนั่งหลังมือโขกมือหลังมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้อพ่อคิดถึงนะ อดเอาลูกอดเอาลูกก็อดเอา เดี๋ยวก็รวยดอกเด้อ หาอยู่ดีมือแห้ง ค่านำมะพร้าวให้มา500พ่อเสียขึ้น97 บาท เด้อ หาอยู่ดีมือแห้งหาอยู่ดีมือแห้ง
สาธุสาธุครับ
ให้อีนั่งสมภารมันยังบ่มีเงิน เงินบ่มีแต่ว่าอยากคิดบุญว่าซั่นว่า เอาดีหมดละเฮ็ดเท่าไดดีหมดให้ยืม
ครับ
5 บาท 10 บาทดีหมด กูจักว่าบักขำมันว่าให้กูคือนั่นเหลี่ยมนั่นเดือนกูเฮียงว่าน้ำคุ้ยน้ำงัว แล้วอีนั่งของไข่ จัดเห็นมันยืม
ด้วย
มันอดทนจังว่า
ครับ
เป้าอีหยังกระดอกกระเดือกว่าซั่นว่า ชื่อทำนะว่าควรพอเรื่อง กับอีนั่งปะไพ่ เธอห่อนว่าซั่นงั้นเด้อผู้ใดได้อยู่ห้องแอร์ว่าซั่น เบ้าได้เบ้าดีเว้ยผู้ถ่ายอยู่ข้างล่างกูห่อนอยู่เด้อว่า
<laughs>
คันว่ามันปูกูจังบ่อดว่าซั่น บ่รู้เรื่องเบ้าขวัญพอน่ะ
ครับปู่
คือได้ใจเรื่องแต่ว่าพ่อก็รู้คือเก่า
เออ <chuckles>
อดเอาเด้อหำ งัวว่าตายแดดดอก มีคนเบิ่งให้อยู่ดอก
<chuckles>
คุณคนบอกพริกมาให้เมื่อคู่ด้วย บอกพริกเป็นถุงด้วย เครียดไรเอิ่มเอาบ่ได้ กินบักพริกหันปูว่าใช่ไหม ต้องกินกับก้อยงัวว่าใช่ถามว่าให้บ่ โอ้ยได้แล้วมึงนั่งจอยอยู่ดิ ไข่มดแดงก็ได้กินนอนแล้วดิ มือแรงอีนั่งจอยครับอีนั่งข้าวหมากง่ายใช่กระโปรงจะเริ่ม
ครับ
ทายให้พอเบิ่งได้เริ่ม
ครับ
เป็นหลักฐานเนี่ย จะมาถือปัจจัยจากหัวเนาะ ใช่กระโปรงบานพ่อนมือแรงเนาะ
ปู่
ว่าจังไดเริ่ม
ยิ้มให้ติปู่ครับ
เยี่ยมแม่นเยี่ยมไปจะหายกูเยี่ยม เยี่ยมแค่ได้หลายกว่ากู
<laughs>
เยี่ยมมันอักเอาเด้อเอฟคือฟัง มันอักเอามันอักเอา มันอักเอา60เข้าเป้ากูเข้าเป้ากูครับกูบอกกูครับ กู